นี่ เธอชื่ออะไรเหรอ
เอ้าเพื่อนก็ถามทำไมไม่พูด
เออใช่
หยุด
มีอะไรกันเหรอ
ปิดกล่องซะแล้ว เฮ้ยดีอะไรอ่ะตลกอ่ะไม่พูด เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เออใส่กล่องไว้บนหัวด้วย แถมยังใส่ชุดนักเรียนเหมือนพวกเราอีก
เราว่าน่าจะเป็นเด็กใหม่อ่ะพอเราบอกว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่มา แล้วก็บอกว่าจะแปลกๆหน่อยแต่ไม่นึกว่าจะแปลกขนาดเนี้ย เห็นได้ยินข่าวว่าเขาย้ายมาหลายโรงเรียนแล้วอ่ะ
ที่แปลกเนี่ยฉันว่าเรียกร้องความสนใจแน่ๆ เอากล่องมาคลุมหัว อยากให้คนสนใจอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าที่เอากล่องมาคลุมหัว หรือว่าเขาอาจจะตาเหล่ ฟันเหยินแบบนี้ไง
โอ้ยออสการ์เออจริงฉันว่าหน้าตาเขาเป็นงั้นแน่เลยอะตลกว่ะออสการ์คิดได้ไงอะ
เฮ้ยทุกคนพอได้แล้วอย่าไปล้อเขา
ทุกคน โทษทีนะฉันสายอะ
เออไม่เป็นไร
แล้วเมื่อกี้พวกเธอหัวเราะอะไรกันอะ
นู่นไง
เด็กใหม่อะทำตัวแปลกมากเอากล่องมาคลุมหัว เรียกร้องความสนใจชัวร์ๆนั่นไงดูดิ ทำตัวแปลกอะ แปลกปะ มีใครที่ไหนเขาทำกัน
พอได้แล้ว
ห้องปะไปดู
นี่ เธอชื่ออะไรเหรอ
เอ้าเพื่อนก็ถามทำไมไม่พูด
เออใช่
อ้าวอะไรอ่ะ เอ้าบัว
ว่าแต่คนนั้นชื่ออะไร
เออ นั่นดิ ถามแล้วก็ไม่ยอมตอบ
อ๋อหรือว่าพวกเราจะเรียกมันว่า Box girl
Box girl
ก็คำว่า box อ่ะแปลว่ากล่องแล้วคำว่า girl อ่ะคือผู้หญิง ก็เลยกลายเป็น box girl
เฮ้ย จริงด้วย Box girl
เออดีว่ะ
หนีออกมาทำไมเนี่ย ไปเข้าห้องเรียนดีกว่าปะ เราขอโทษแทนเพื่อนพวกนั้นด้วยนะ พวกนั้นมันชอบพูดแรงไปหน่อยอะ ไปเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวไปเรียนสายแล้ว
บัวจะเดินตามไปทำไมเนี่ย
จริง
นี่พวกเธอสองคนอิจฉาเขานะสิ
เอ้า หรือว่าเธอไม่อยากเห็นหน้ามัน
ใช่ เธอไม่อยากเห็นเนาะว่าคนในกล่องนั้นนะคือใคร
ก็อยากเห็นสิ
งั้นเอางี้ไหม เรามาร่วมมือกัน
อืม ได้
ก็ได้
นั่นไง มาแล้ว แต่ให้บัวเข้าไปก่อนนะ หยุด
มีอะไรกันเหรอ
กินน้ำปะ
คงไม่ต้องถามหรอกมั้งออสการ์
อยู่ในกล่องตั้งนาน คงจะหิวน้ำน่าดูเลย
ไม่ ฉันไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกินล็อก
ฉันไม่กิน ไม่ ไม่
ดูดิ อิ่มปะ สดชื่นไหม
บอกแล้วว่าน้ำมันอร่อยดื่มซะบ้างนะ
เออ ดูดิ
เฮ้ย พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย นี่พวกเธอทำอะไรลงไปอะ
ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ล้อเล่นเฉย
ก็แค่ให้มันดื่มน้ำนิดเดียว อย่าไปซีเรียสเลยนะ
เล่นกันเหรอ ให้กินน้ำนิดเดียว ไม่ซีเรียสกันเหรอ
เออแต่กล่องก็ดีนะทนน้ำได้ด้วยว่ะ
ๆ จริงไม่เปียกเลยอ่ะ
พวกเธอนี่มันน่ารังเกียจมากเลยอะ
จริงจังไม่ได้ กระดิ่งดังแล้วเข้าห้องกับบัวไป ปิดกล่องซะแล้ว งานที่ฉันให้ไปอะทุกคนทำผิดหมดเลย รู้ไหมบทความง่ายๆง่ายๆแต่ทำกันไม่ได้เลย เดี๋ยวฉันจะให้ทำใหม่เข้าใจไหมนะไปอ่านจับใจความให้ดีแล้วก็เริ่มทำใหม่เลยฉันไม่พอใจจนกว่าฉันจะได้ดั่งใจของฉันโอเคไหม แค่นี้ยังทำกันไม่ได้ โอเค เข้าใจไหม เออ โอ้ อิ่มอ่ะ
จริง เออว่ะ ออสการ์อยู่ไหนอะ
ออสการ์น่าจะไปเล่นเกมที่ห้องสมุดมั้ง
นั่นกินข้าวเหรอแล้วปิดหน้าแบบนั้นเราจะกินยังไง
เขาอาจจะเปิดตอนกินข้าวก็ได้มั้ง
เปิดแล้ว เอ้า เขาไม่เปิดอะผักบุ้ง
เอออุตส่าห์ลุ้น
พวกเธออะอย่าไปยุ่งเรื่องเขาเลย
โหเธอนี่ก็ทำตัวเป็นแม่พาอยู่ได้เนาะ
เออฉันน่ะแม่พระแต่ตอนเนี้ยครูสนาเรียกเราสามคนอะไปคุย ไป ไปก็ได้ละ
ดูดิ จะกินทีนึงก็ลำบากต้องเอาเข้าไปในกล่องอะ
น่าสงสารอะ
เออ มา ยิ่งทำตัวแบบเนี้ยยิ่งน่าหมั่นไส้ จริง งั้น เราไปแกล้งมันเอาปะ
มันจะดีเหรอ
ดีดิ ไป นี่ Box girl มีอะไรติดหัวเธอก็ไม่รู้อะดูดิ เนี่ย
นี่ก็มี นี่ก็มี
จริง นี่ด้วยเธอไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้ซุกซนไม่เบาเลยนะเราอะ
โอ๊ยนี่ก็มีอ่ะดูสิ
เธออะไรอะไปทำอะไรมาเนี่ยดูสิสภาพอะไรขนาดนี้อะเธอ
เต็มหมดเลยเนี่ย
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะดูดิทำอะไรอะไปทำอะไรมาเนี่ยดูดิ
โอ้
สภาพดูดิ
อะไรเนี่ย
โอ้โดนอะไรเนี่ย
นี่
ยังไง
ก็มีดู
ดู เฮ้ยพูดดีอะไรอ่ะตลกอ่ะไม่พูดอ่ะ จะไปไหนอ่ะ เอ้าไปแล้วเหรอ
รีบจัง
ทำอะไรกันอ่ะพวกเราทำอะไรกัน
ก็แค่ใหญ่เด็กใหม่เล่นนิดเดียวเองอะ
เออจริง
นิดเดียวเองเหรอแล้วทำไมเขาถึงหนีไปเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิ ไปพวกเรา ตลกว่ะสะใจอะ
เฮ้ยน่า พรุ่งนี้เขาจะมาโรงเรียนหรือเปล่าวะ
ฉันว่ามันไม่กล้ามาหรอกโดนขนาดนั้นอะ
นี่ถ้ากล้ามาฉันนับถือเลย
แกว่ามันจะมาปะ
โอ๊ยฉันว่าคงไม่หรอก
เฮ้ย ดูนั่นดิ
จะไปไหนหันมานี่
ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าหน้าเธอเป็นยังไง
แน่จริงก็เปิดดิ เปิดดิ เปิดเลย โอ๊ยเปิดดิถอดออกมาถอดออกมา